คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในตระกูลชินวัตรไม่ว่าจะเป็นนายทักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์นายพานทองแท้หรือแม้แต่นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ดูจะติดอยู่ในกระแสการเมืองและการเลือกตั้งกันแบบรายวันณตอนนี้แล้วนะคะ
ค่ะในขณะเดียวกันนะคะไม่ว่าจะพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักษาชาติหรือว่าพรรคเพื่อชาตินั้นต่างก็มีประเด็นให้ต้องติดตามแบบทิ้งห่างไม่ได้เลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะการเปรียบเทียบทุกบริบทของความเคลื่อนไหวระหว่างรัฐบาลคสช.แล้วก็พรรคพลังประชารัฐนะคะคุณสลาคุณสวรักษ์คะแบบนี้นะคะตั้งข้อสังเกตได้หรือเปล่าว่าเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อช่วงชิงพื้นที่ข่าวแล้วก็ช่วงชิงความนิยมของประชาชนนะคะ
ค่ะถ้าดูจากข้อเท็จจริงนอกจากในเชิงปฏิบัติระหว่างผู้ที่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือกับผู้ที่หลบหนีคดีที่จะปฏิบัติตัวต่อภาคการเมืองต่อประชาชนแล้วแน่นอนค่ะว่าคอการเมืองมองมุมนี้ว่าเป็นกลยุทธ์ในการหาเสียงด้วยค่ะ จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะคะ คงต้องตั้งข้อสังเกตกันได้ค่ะว่าความเคลื่อนไหวของคนในตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคพันธมิตรย่อมต้องเดินเกมแย่งชิงพื้นที่ข่าวโดยเฉพาะในช่วงหาเสียงเลือกตั้งแบบนี้ค่ะจะน้อยนิดไปกว่ารัฐบาลคสช.พรรคพลังประชารัฐไปไม่ได้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวันก่อนนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับนายทักษิณชินวัตรก็ตอบโต้กันผ่านสื่อมวลชนและผ่านโลกโซเชียลด้วยประเด็นที่พรรคเพื่อชาติชูขึ้นมาคือการเปิดทางให้นายทักษิณกลับบ้านหรือว่ากลับไทยแต่พลเอกประวิตรก็ชี้ว่าให้กลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมจากนั้นนายทักษิณก็ออกมาแย้งด้วยคำว่ากระบวนการยุติธรรมแบบป้อมๆค่ะ
เราก็ไม่ได้ไม่ให้กลับนะเรากลับให้กลับเลยให้กลับมาตลอดนะเราไม่เคยไม่ให้กลับนะแต่ก็มารับ มารับคดีที่มา มารับคดี ก็มาดำเนินการตามกฎหมายเข้าระเบียบเข้าของกฎหมายเราไม่เคยห้ามเลยนะว่าไม่ให้กลับ นะ เคยห้ามปะ เคยห้ามไหม ไม่เคย
ประเด็นนี้พลเอกประวิตรก็ชี้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงนายทักษิณก็อยากคุยกับเราบ้างก่อนจะย้ำว่าเพราะสื่อมวลชนนั่นแหละแต่ตามด้วยกรณีของโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรล่าสุดพลเอกประวิตรคล้ายจะไม่อยากตอบคำถามสื่อสักเท่าไหร่นายพานทองแท้จะออกนอกประเทศนั้นไม่จำเป็นต้องมาขออนุญาตจากคสช.ต้องไปขอจากศาลพลเอกประวิตรย้ำสั้นๆเท่านั้นค่ะซึ่งโดยข้อเท็จจริงก็น่าจะรับทราบแล้วว่าศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางมีคำสั่งอนุญาตให้โอ๊คพานทองแท้เดินทางออกนอกประเทศวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคมเพื่อร่วมงานแต่งงานของน้องสาวที่ฮ่องกงได้ค่ะหรือแม้แต่กรณีของนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ที่หายตัวไปพร้อมคำยืนยันจากปปช.
ที่กำลังไต่สวนคดีทุจริตระบายข้าวแบบ จี ทู จี ล็อตสอง พลเอกประวิตรก็ย้ำไม่พบข้อมูลจึงเชื่อว่ายังคงหลบตัวอยู่ภายในประเทศไทยนะคะและล่าสุดของล่าสุดเลยค่ะเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรเลี่ยงไม่ได้ค่ะที่จะต้องตอบเรื่องมาตรฐานที่ห้ามพรรคการเมืองหาเสียงในสถานที่ราชการแต่ก็พยายามเดินหนีค่ะไม่ตอบกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถือพาสปอร์ตกัมพูชาลงทุนในจีนค่ะ
เป็นมาตรฐานเดียวกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันน่ะ
แต่เห็นว่าก่อนหน้านี้พรรคพลังประชารัฐก็เคยใช้เวทีสนามกีฬาตรงนั้นนะครับท่าน
ตรงไหน
ตรงที่จังหวัดพะเยา
เอาที่ไหนอ่ะ
ที่สนามกีฬา
มันต้องไปถามจังหวัดไอ้พะเยาดูดิมันจะมาถามผมได้ยังไงเรา
ทีนี้เขาจะกังวลว่าจะบังคับใช้กฎหมายเสมอหน้ากันหรือเปล่าใช่ไหมครับท่าน
คนในพื้นที่เขาเอาว่าก็พื้นที่เขาว่าพื้นที่เขาก็ดูแลความสงบของพื้นที่เขาก็คนที่ดูแลรัฐไปถามนั่นก็คือคนของพื้นที่เขามันจะเอาอะไรอีก
เขาไม่ค่อยสบายใจครับเหมือนไปติดตามเขาครับ
อะไรไม่สบายใจเรื่องอะไร
เอาละค่ะจะเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์หรือว่านายทักษิณหรือจะนายพานทองแท้รวมไปถึงนางเยาวภาต่างก็มีปฏิกิริยาออกมาจากพลเอกประวิตรในฐานะรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงค่ะและในฐานะรองหัวหน้าคสช.แต่ที่มากกว่านั้นคือพลเอกประวิตรเป็นบุคคลเชิงสัญลักษณ์ในขั้วอำนาจใหม่ค่ะและปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าทั้งคดีทุจริตระบายข้าวแบบ จี ทู จี ที่นายบุญทรงเตริยาภิรมย์ตกเป็นผู้ต้องขังในคดีด้วยโทษสูงถึง สี่สิบสอง ปีแล้วคดีปล่อยปละละเลยในโครงการรับจำนำข้าวที่อดีตนายกยิ่งลักษณ์หลบหนีไปคือคำถามของมวลชนและกองเชียร์ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่เกี่ยวกับนายและลูกน้องแต่เกี่ยวข้องกับคะแนนนิยมด้วยค่ะ ถึงตอนนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าบุคคลในตระกูลชินวัตรก็ต้องออกมาทวงคืนคะแนนนิยมกันบ้างโดยเฉพาะในช่วงของการหาเสียงแบบนี้ถ้าจะต้องเท้าความแล้วก็โยนประเด็นไปที่ผู้มีอำนาจรัฐโดยเฉพาะในฝ่ายตรงข้ามทางขั้วอำนาจทางการเมืองก็ย่อมต้องเป็นกระแสกันบ้างนี่แหละค่ะการลืมระหว่างคนในตระกูลชินวัตรกับ ระบอบที่เกิดขึ้นใหม่ภายใต้การนำของคสช.ค่ะจะว่าไปแล้วคสช.เองก็ต้องตั้งรับให้ดีนะคะกับประเด็นแบบนี้ถ้าพลาดพลั้งไปแล้วมีพฤติการตามที่ถูกข้อกล่าวหาไว้ก็อาจจะเสียคะแนนนิยมไปด้วยค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่ายิ่งใกล้เลือกตั้งนะคะ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็พลั้งเผลอไม่ได้ทีเดียวเพราะว่าถ้าหากตามเกมอีกฝ่ายไม่ทันก็อาจจะตกหลุมพรางได้ ก็อย่างที่คุณสวรักษ์ว่าก็เสียคะแนนนิยมในกับประชาชนได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบ